สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิชานินวานิชอายุ เก้า ปี อยู่โรงเรียนวารีเชียงใหม่ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอที่ชื่อภาพที่ชื่อว่า Dome ค่ะ จะเห็นว่ามีคนคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปในโดมที่มีแต่ความหวัง สดใส และมีและมีความสนุกสนาน และมีเด็กเล่นกัน ต่างจากโลกภายนอกที่มีแต่ที่มีแต่ความมืดมน ความสิ้นหวัง ความน่ากลัว จึงเป็นจึงเป็นโลกใหม่ที่มีแต่ความหวัง ความศรัทธา และเป็นอนาคตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ